ปอนยังขับวินอยู่ปะ วันนี้ไม่ใส่ชุดวินมาเหรอ เกาะก้อยกินตั้งแต่สมัยมหาลัย
ฉันขับมอเตอร์ไซค์ มันก็ไม่ได้ลำบากอะไร
แกกับฉันน่ะมันคนละชั้นกัน ตะเอ๋
อะลี่ จะกลับแล้วเหรอ แล้ววันนี้ทำงานเป็นไงบ้าง
ก็ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะ เออ ว่าแต่ นี่แกจะกลับยังไงหรอ
อ๋อ เดี๋ยวปอนมารับอ่ะ
อ้าวเหรอ แล้วนี่ ปอนยังขับวินอยู่ปะ
ก็ยังขับอยู่นะ
โหย ถ้าเป็นฉันน่ะเลิกไปตั้งนานละมีแฟนขับวินน่ะน่าอายจะตาย
แต่ฉันไม่อายหรอก เพราะว่าปอนเขาทั้งเก่ง ทั้งขยัน แถมยังเป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลายอีกด้วย แค่นี้ฉันก็พอแล้ว
เป็นคนดี แต่ไม่มีเงินมันก็เท่านั้นแหละก้อย
เธอนี่นะ
เออนี่พรุ่งนี้วันหยุด เราไปกินข้าวกันปะ
อืม พรุ่งนี้ฉันมีนัดกินข้าวกับปอนอะ
โอ๊ยไปกินข้าวกับปอนก็กินได้แค่อาหารต๊อกต่อยเธอไม่เบื่อหรือไงก้อย
ก็ได้ก็ได้ ถ้างั้น เรากับปอนขอตามไปทีหลังนะ
อืม
ถ้างั้นฉันกลับก่อนนะ บ๊ายบาย
คู่รักกัดก้อนเกลือกินเหรอ เฮ้ย ตายฉันก็ไม่เอาหรอก
นี่พี่ลี่ธุรกิจร้านกาแฟของเราที่กำลังจะเปิดอะตอนนี้ผมได้เงินทุนมาแล้วก้อนหนึ่งนะ
เฮ้ย จริงดิ ฉันนี่ หาแทบตายมีใครยืมสักคน
ผมบอกเลยนะว่าเฮียคนนี้เนี่ยเขาใจดีมากเลยนะ สามเดือนแรกนี่เขาไม่คิดดอกเลยเลยนะ
อุ้ย ดีอ่ะ อืม งั้นอย่างนี้ธุรกิจร้านกาแฟของเราก็เดินหน้าต่อได้อะดิ
ใช่ครับหยุดชะงักมาตั้งนาน เอ๊ะว่าแต่ ทำไมพี่ไม่สั่งอาหารสักทีเนี่ย
ฉันก็รอเพื่อนจอมซื่อบื้อกับแฟนจอมกระจอกของมันนะสิ
กระจอกกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ก็ใช่เนี่ยสิ ก็ขับวินมอเตอร์ไซค์มาตั้งสามปีนะ ไม่มีอะไรก้าวหน้าเลยขนาดฉันอะ
อืม
เพิ่งเรียนจบมาทีหลังเขา ยังมีรถยนต์ขับก่อนเขาเลย
โห ผมว่าถ้ามองในแง่ดีนี่เขาอาจจะไม่อยากเป็นหนี้ก็ได้มั้ง
นี่แกจะออกตัวแทนเขาทำไมเนี่ย จนก็คือจนนั่นแหละ
ผมไม่ได้ออกตัวแทนเขาสักหน่อย
เธอนี่ ถ้าฉันเป็นยายก้อยนะ ฉันเลิกไปตั้งนานละ ฉันไม่ทนคบอยู่กับคนกระจอกกระจอกแบบนั้นหรอก
เอาเถอะพี่ใจเย็นก่อน
เอา นี่แกจะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา
อืม ทำไมยายก้อยไม่มาสักทีนะ หิวแล้วเนี่ย นั่นไง พูดถึงก็มาเลย ทางนี้
โห
อ้าวปอน วันนี้ไม่ใส่ชุดวินมาเหรอ
อ๋อ พอดีว่าวันนี้เราหยุดอะ
ลี่ ปอนก็แต่งตัวปกตินะ ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย
เออนะ มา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 นั่งได้ละ
แล้ว นี่แกมานานหรือยัง
อ๋อ ก็ สักพักอ่ะ
เอ๊ะ แล้วน้องชายแกล่ะ ทำไมไม่เห็นมาไหนบอกว่าจะมาด้วยนี่
อ๋อ เพิ่งไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้อ่ะ
ร้านนี้สวยนะก้อย
อย่าทำตัวเป็นบ้านนอกเข้ากรุงสิ แต่จะว่าไปก็เหมือนอยู่นะ เออ นี่ปอน แกนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะ เกาะก้อยกินตั้งแต่สมัยมหาลัย ฉันถามจริงๆนะ ไอ้รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ฉันเห็นแกขี่ตั้งแต่สมัยเรียนละ เมื่อไหร่แกจะเอาไปขายไปเศษเหล็กสักทีอะ
ลี่ แต่เราชอบนั่งมอไซค์มากกว่านะ
อ๋อเหรอ
ฉันขับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนี่ ดีกว่าไปซื้อรถแล้วเป็นหนี้แบบเธออะ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอไอ้คนกระจอก
ก็ฉันพูดความจริงนี่ รับไม่ได้เหรอ
ลี่ นี่เธอทำอะไรอ่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าแกกับฉันน่ะมันคนละชั้นกัน
นี่ แกจะดูถูกพวกเรามากเกินไปแล้วนะ
ทำไม ดูถูกแล้วมันทำไม ก็เธอมันจนจริงๆนี่ ทั้งจนทั้งโง่ พูดตรงๆเลยนะ ฉันก็ไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเธอหรอก
เฮ้ย เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอพี่ลี่
ฉันก็กำลังสั่งสอนเพื่อนที่มันไม่เจียมตัวอยู่นะสิ
เฮีย
นี่แกรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักสิ รู้จักดีเลยด้วย ก็เขาเป็นคนที่ให้เรายืมเงินทำร้านกาแฟไง
ปอนเนี่ยนะ
นี่คุณ ผมน่าจะให้คุณยืมเงินไม่ได้แล้วล่ะ คุณไปหาที่อื่นเถอะ
เดี๋ยวสิครับเฮียทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับเฮียเพราะผมเพิ่งวางมัดจำไปแล้วถ้าอย่างนี้ผมไม่ได้เงินก้อนนี้มา มัดจำผมก็ถูกยึดสิครับเฮียแล้วผมก็ไม่ได้เปิดร้านกาแฟต่อนะครับเฮีย
นั่นมันเรื่องของคุณ ไม่ใช่เรื่องของผม
ที่รัก ฉันว่าเรากลับกันเถอะ
เฮียเดี๋ยวสิครับเฮียอย่าเพิ่งไปครับเฮียผมขอโทษแทนพี่สาวเฮงซวยผมด้วยครับเฮียเฮียกรรมกร นี่พี่ทำเรื่องอะไรของพี่เนี่ยแล้วอย่างนี้เราจะหาเงินจากไหนอ่ะ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะว่าปอนให้เรายืมเงินอะแกไม่ได้บอกนี่ว่ามันเป็นใครอะ
โอ้ย